าจยังกินกระบังคือเกากาบถักทายสบายดีพไแมพี่น้องเบิรสู่กู้่สู่คนสำหรับตอนเสาวันนี้ มะฮากับสีออกไปยาม,มองที่เขาใส่ไว้หรือว่านี่แล้วไปลุ่นไปเบึ้งน้ำกันาเฮาเสด็จฟาลายสันไดะสำหรับมองไม้ที่เขาบม่คยใส่พันมาอันนี้ก็ครั้งแรกที่เขาใส่ไว้หรือว่านี่ไปเขาไปยามไปเบึ้งน้ำกันแล้วกอนที่กเฮาสีออกไปยามมองหรือว่าไปบ้านแห่นี่เขาต้มเข้าไว้ก่อน เมื่อเขาสุกจึงคอยออกไปเพราะว่าตอนนี้กะมันยังมืดอยู่หาโมงเสาร์หกโมงจะน้อยนี่แจ้งแล้วโอ้เขาเนียว คันเข้าที่เฮามาไว้แบบนี้นี่มันอยากใารคือเฮานึ่งคือกั้นไลย ใส่ล th ุ่เชือนมองเนี่ยมันกาใส่เพิงพิงขี่ขับกีนนอนเทากาดย้ำเศร้านี่แห้งเย็นคนเลย้ามองไฟแล้วแต่ว่ามันยังมืดมืดอยู่ เลขโตหนึ่งสองโต ก่นี่มันถือใหม,หม,ม่ๆนี่ตังสีดงอันนี้เนี่นปลากโกอะไ้ทุกคนปลาด้านนี้เป็นปลาถีเนือ้อแซ่บ ปลาจาดเฮาวานให้ตามวั่งแบบนี้นี่ําเฮาได้แต่ปลาจดเอาปลาน้อย ถือแเก็บเอาเลยอย่ามมองกับเบิดแล้วร่วมทั้งหมดที่ป้าถึกมองนี่แมนซองโตก็คือมองลังเดียวนี่แหละมันถือเรือนั้นนี่บทึกเลยเพราะว่าหิมที่เขามัดใส่มองหมันรุดส่วนลายนี่มองนี่มัน เกลียวเลยมันติดกับใบไ,ไม้มองผูขึ้นก็ลเลยปลาบูถือขมอรุ่นอีกตรงเดี๋ยวเขาใส่ใบใ้วยนี้ว่ามันสะได้รับคนหรือบอ ปลาใหญ่มันเปนเปลาหน่อย รถสมีและสนับปลาถี่ถือตรง กินเาวันนี้นี่บ่ค่อยมานบนได้คนเลยยามมองกับบ่ได้จริงๆถ้าว่ามองมันบ่พูขึ้นนี่น่าจะได้อยู่มัแต่ร่างเดียวที่มันบ่พูมันก็ถทึบอยู่ สำหรับปลาที่เฮา้าได้ตอนเสาร์ว,วันนี้ก็ได้แต่สมมีแหละทุกคนเลยปลาทึบมองสองโตแล้วก็เฮาบานแห้อีกส่วนปลาน้อยนี่แมนปลาที่ทึบโงปลาน้อยนี่ยเฮาสีเฮ็ดกินบิดเลยเอาใส่มันออกเรียบร้อยเฮ็ดกินปลาน้อยแล้วก็ปลาตัวนี้ ิดว่าปาตัวใหญ่ถือกระบ,บอปปาชนิดนี้นี่ถ้าว่ามันใหญ่สุดนี่ได้สิบปลายโลได้ทุกคนเลยปากระ ไส่แบบนี้เลยเอ๊ะข้าวคัว ข้าวคั่วหั่นกระชาไปเลยให้มันหอมใส่ข้าวคั่วแล้วนี่รู้สึกว่ากลิ่นหอมแบบก้อยลาบอยู่แล้ว เที่ยงในแมนเขาย่ายมาพักอยู่นี่อีกเขาเออกหากกินตั้งแต่เช้าจนฮอดสิบโมงเขาเศร้าเขาย่างประันกินกินเขาเที่ยงไปเลย พื้นที่เขาซอกเวลาต้มของกินเขาใส่พื้นน้อย ลองซีมก่อนว่มามันพอดีบ่เผื่อเปรนลงะมะพอดีเลยใส่ผักนามานันอีกก่อน กันสุดเลยประเภทผักนามตักูดเอาต้มกระป่านยอดเลยบนแสบเป็นตักืีมันเกิดตามห้วยเท่านั้นห้วยน้อยมันบบเกิดได้ผักแบบนี้ผักนามมันเกิดแต่ห้วยใหญ่แบบนี้แต่ผักกูดห้วยน้อยนี่บางบอนมันเกิดเช่นกัน โอ้ยดือะดือะดีอะดีอะเติมอีกเติมอีกกินอิมิมเอมมอ จะสุกแล้วของกินเฮา ក៏គឺអត់តោអត់មានទេគឺបាត់យ៉ាងដល់បាក់ស្រីនេះ ขอกสซนี้าะว่หน้ามันท่อนแหง้ง เซาหรือว่าอาหารเที่ยงของพะเฮากกเรียบร้อยเอา้ามามามาพกคนมากินขา้าวเทีเ่ยงน้ำกันหัครักัข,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 ขาใกล้อันต้นเจา้าต้นเจ้ามันเป็นโคนง่าย ถ้าว่าช่วงฟุ้นตกเขากกสมารถามาร่วบรีได้ได้ทุกคน ป่าแบบนี้ทำรูซื้อจะเข้าเอินมาปลายังมันนักอยู่ตามหอยน้อย เข้าในฝานแซบสุดคนบังกนไหมต้นใหญ่ต้นง พอดีหอด11โมงปลายเลยเอากินข้าวแล้วอาเงแต่นเนี่ยังสดน้ำในอยู่น้ำแกงก็ยัางไอ้เพิ่นกินเบิดเลยแดดก็ออกเริ่มแห้งแล้วได้แต่ว่าแดดสวงหนาวๆแบบนี้นี่ มันบูฮู้สึกว่ามันฮอนเอา้าถ้าว่าเขาย่างไปตามหัวนี่ไม่แต่แดดแบบว่าอุ่นๆเท่านั้นเขาหูสึกกินเขาแล้วนี่ดื่มน้ำน้ำฉี่เขาล่ามไว้น้ำสุกแล้วเอาให้ใส่กระตุกอันนี้ เวลานอนป่านอนห้วยแ,แบบนี้แหละน้ำคุ้นนี่เอาต้องตักเอามาลามถ้าว่าเอาบ่ลามนี่โอันตรายเลยงว่ามันคุ้นแต่ว่าเอาได้ต้มซุป่าจจะบ่มีปัญหา แล้วเวลาให้แบบนี้นี่เขาต้องให้เบิดจากกระบังให้มันอยู่ฟุ่นในก้น,นกระบังน้ำที่เราต้องกินก็นไม่แต่อันนี้แหละสำน,นีกับผู้ดีกินสองคน กินกระบังคือเกาขนาดว่าซ่องเพื่อหา้าลามะได้มื่อวานนี่เธอหนึ่งแตะเมื่อเสาราอันนี้อีกเธอหนึ่งห่าลามไปอืมอิมทุกคนเลย พ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เหากา็สีจบลงยินนี่แหละการท่าขี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศในห้วยในป่าถ้าว่าเอฟซีันได้ได้เข่ามาเบิ้งมาชม่ังแต่ต้นจนจบกะขอขอบคุณหลายๆเนาะและสุดท้ายนี่ยอ่ยยอยใส่พรให้เอฟซมุทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ,จ็บอย่าจนเห็นยังยังขอให้เจริญกันว่า ปาธนาสิ่งใดก็ขอให้สมบัตัตุปาการนนก็ะได้ขอบใจหลายๆอีกครั้บบายๆพบกันในคลิปต่อไป